บ้านเก่าก็ยังอยู่ บ่าวเฒ่าก็ยังบ่ไปไส ตะวันขึ้นตะวันตก เฮาก็ยังอยู่นี่ละ ใต้ถุนบ้านไม้เงียบๆ กับเสียงซิว เฮาซื่อคำปัน คนบ้านนี้เขาเอิ้นว่าป้อคำปัน เป็นช่างไม้ในหมู่บ้านนี้มาเกือบสี่สิบปี วันๆก็ขัดไม้ ซ่อมตู้ แกะของเล่น ถ้าไม้บ่หอม ก็ถือว่าบ่ใจ๋ไม้ดี เหมือนไผบางคนเนาะ บ่หอม บ่รู้สึก ไม้หัก บ่แม่นว่าต้องติ้ง คนบางคนมันก็แค่หักใจ๋ แต่ถ้าบ่ซ่อมก็อยู่บ่ได้เนาะ ของเก่าเฮาก็ขัดให้ใหม่ แม่นก่อ ของเล่นไม้นี่ เด็กเมืองอาจบ่เล่นละ แต่ในหมู่บ้านนี้ ของเล่นมันคือความทรงจ๋ำ แกะทีละอันด้วยมือ คือของขวัญที่บ่ได้ห่อกระดาษ ฮึ โต๊ะขัดครึ่งเดียว ไก่มานั่งซะก่อน โต๊ะยังบ่เสร็จ มันคิดว่าตนเป็นเจ้าเฮือนแล้วกา เฮ้ย หมาบ่หอน ก็คือไม้บ่มีต๋า บ่ฮู้จะฮาหรือฮู้สึก